ไป โอ๊ย ช่วงนี้มีคนทักว่าผอมนะ จะบอกวิธีผอมนี่ยกกระมังด้วงนะ <laughs> กระมังหนึ่งก็ประมาณ2โล3โล ยกแล้วก็สควอตลงไปแล้วก็คือ แล้วก็ยกใหม่ ก็ทำแบบนี้ ฟ้าทำเกือบทุกครั้งเวลาฟ้าทำงานนะคะ นี่ก็ยกขึ้นมา ก็ลงไปอย่างนี้ <laughs> มันทำมาแรกปวดขามากเลย นี่ ก็ตั้งลงไปแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ <laughs> วิธีผอมของฟ้า อ่ะ